ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่เวลานี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตทั้งในฝั่งอิสราเอลและกาซายังเพิ่มสูงขึ้นนะคะตอนนี้ทะลุ 2,200 คน ขณะที่ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในกาซาเข้าสู่วันที่ 5 ค่ะท่ามกลางการจับตามองถึงการเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินคาดว่ากำลังจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้ เสียงระเบิดโจมตีมหาวิทยาลัยอิสลามกาซาดังสนั่นไปทั่วเมืองท่ามกลางฝุ่นและกลุ่มควันคละคลุ้งเหนือท้องฟ้าโดยกองทัพอิสราเอลยืนยันว่าได้ส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดโจมตีมหาวิทยาลัยดังกล่าวเพราะว่าสถานที่ดังกล่าวถูกใช้เป็นศูนย์ข่าวกรองทหารและแหล่งผลิตอาวุธรวมทั้งมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้นำระดับสูงของฮามาสค่ะ นอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยังระบุด้วยว่าฮามาสใช้ห้องประชุมของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ระดมเงินทุนสำหรับปฏิบัติการก่อการร้าย โดยอิสราเอลยังคงเดินหน้าโจมตีทางอากาศในหลายเป้าหมายทั่วกาซาอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ 5 แล้วทำให้อาคารบ้านเรือนของประชาชนพังถล่มลงมาได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะ ขณะที่ชาวปาเลสไตน์ในกาซาเร่งทยอยขนข้าวของเครื่องใช้และอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงไปอาศัยในจุดที่ปลอดภัยกว่าโดยข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติระบุว่าปัจจุบันมีประชาชนในกาซาต้องไร้ที่อยู่อาศัยแล้วมากกว่า 263,000 คนค่ะ
ตัวเลขเมื่อสักครู่เนี่ยถือเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนะครับนับตั้งแต่มีเหตุปะทะรุนแรงเมื่อปี 2014 ซึ่งในจำนวนนี้กว่า 200,000 คนลี้ภัยอยู่ในโรงเรียนของ UN 88 แห่งและโรงเรียนรัฐอีก 12 แห่งครับหลังจากเหตุโจมตีทางอากาศทำให้มีอาคารที่พักอาศัยพังถล่มลงมามากกว่า 1,000 หลังและอีก 560 หลังได้รับความเสียหายอย่างหนักจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้อีกต่อไป ด้านอดีตผู้นำกลุ่มฮามาสออกมาเรียกร้องให้ประชาชนในโลกมุสลิมรวมตัวประท้วงในวันศุกร์นี้ครับเพื่อแสดงพลังสนับสนุนชาวปาเลสไตน์และขอให้ประชาชนในประเทศต่างๆร่วมการต่อสู้กับอิสราเอลหลังจากปัจจุบันตัวเลขผู้เสียชีวิตในกาซาเพิ่มขึ้น อย่างน้อย 1,055 คนและบาดเจ็บอีกมากกว่า 5,100 คนครับ
ส่วนในอิสราเอลค่ะประชาชนทยอยเดินทางกลับเข้าพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหายตามบ้านเรือนและท้องถนนในเมืองท่าซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพรมแดนที่อยู่ติดกับกาซาที่ถูกกลุ่มฮามาสยิงจรวดโจมตีตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาและยังมีรายงานว่ากลุ่มฮามาสยังคงเดินหน้ายิงจรวดโจมตีพื้นที่ต่างๆในอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง ขณะที่อาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ในนครเยรูซาเล็มช่วยกันขุดหลุมฝังศพภายในสุสานทหารหลังมีการทยอยนำร่างของทหารอิสราเอลมาฝังซึ่งกองทัพอิสราเอลระบุว่าเหตุโจมตีของกลุ่มฮามาสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ทหารอิสราเอลเสียชีวิตไปแล้ว 169 นาย ขณะที่ยอดรวมของผู้เสียชีวิตในฝั่งอิสราเอลมีไม่ต่ำกว่า 1,200 คนและบาดเจ็บอีกมากกว่า 2,800 คน แม้จะผ่านมา 4 วัน แต่ว่าเหตุปะทะระหว่างอิสราเอลและฮามาสยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางความกังวลว่าอิสราเอลจะเปิดปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินเร็วๆนี้